สวัสดีมีผมพอกับน้องบิทคือเก่าเนาะนี่น้องบิทว่าไงพี่น้องพยายามพยายามกระลับน้องพี่น้องทำกระลับที่เขาใส่เออลืมเนาะให้บังกันเลย
เก่งกันเลยไป มืดๆหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง ถึกบิด อยากไงเนาะพี่น้องฟัง
พยายามกระลับอันหนึ่ง ถึกแล้ว
ถึกบ่
ถึกแล้วถึกแล้วน้องถึกนู่นแล้ว ถึก
ใหญ่บ่
แล้ว
เบิ่งดู
ถึกแล้ว
หนูพุกเนาะพี่น้อง เออจับบิด จับดี จับดีบิดที่ไทยผมนี่ จับดี เบิ่งใหญ่เนาะ ทะเลนเบิ่งครับ ไปอยู่นำน้องบิดดูทะเลน ทะเลนอยากไปนำเนาะพี่น้องมื้อนี้เพิ่นอยากเห็นหนูเพิ่นว่า อ๋อบักใหญ่บ่หนูบิด
แค่
อ๋อโธ่ หนูนี่มันหากินยากนะพี่น้องอะหนูนี่นะ มันหากินยากนะพี่น้อง อันนี้ก็บ่ใหญ่หลายดอกพี่น้องแต่พอให้ครอบครัวเรากินได้ แต่น้อยก็กินได้เนาะพี่น้อง มื้อนี้ผ่านเนาะพี่น้องได้ตัวหนึ่งเนาะพี่เนาะ มื้อนี้ น้ำใจไปตีบ่เห็นเลยพี่น้อง น้ำใจคิดว่ากลับน้องเลนน้องเลนนี่น้องเลนใส่วันนี้เลยพี่น้อง หนูถือวันนี้น้ำใจข้ามมาพี่แล้วก็ถ่ายน้องวิทย์มา น้องไทยถ่ายอันนั้นนะไทยรัฐเลยพี่น้อง แต่บ่เห็นหนูถือ เนี่ยพี่น้องเอ้ย หนูนี่ หนูหนูตัวนี้หรือหนูหนูแบบหนูตัวน้อยนะแสบพี่น้องหนูนี่ก็แสบอยู่พี่น้องเฮ็ดลาบโอ้ย เฮ็ดลาบแซ่บๆเลย มานเนาะ น้องบิดนี่หากินมานบ่บิด น้องเลน
ว้า
บ่เนาะเอาไปมือมือมือ
คลิปน้องบิทไม่ใช่กระลับจบแค่นี้ ใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบิททำคลิปต่อไปนะช่วยอีกบ๊ายบาย